สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผม อัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ มีพิณพร้อมส่งแล้วก็โป่งไฟฟ้าโป่งธรรมดานะครับ ครับผมพิณต่างๆนะครับ พิณโป่งไฟฟ้า3 track 1 track นะครับ โทรสอบถามได้นะครับครับผม ดีมาดูตามสั่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นพิณไฟฟ้านะครับ พิณไฟฟ้า3 track นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นทรงหยดน้ำกลมนะครับเป็นไฟฟ้า นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับ ไม้ท่อนเดียว นะครับ นี่เลยนะครับ3 track นะครับ ข้างซ้ายพิณไฟฟ้า นะครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ ลูกค้าได้ track เดียวนะครับผมพิณไฟฟ้า track เดียว ตัวนี้จะเป็น1 contact นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับนี่ นะครับพญานาคสวยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นไฟฟ้า1 track นะครับ ข้างซ้ายนะครับแนะนำนะครับ นะครับ ครับผม พิณเซตใหม่นะครับแนะนำนะครับข้างซ้ายนะครับตามลูกค้าสั่งนะครับนี่นะครับ สวย2ตัวนะครับข้างซ้ายนะครับพิณไฟฟ้า1 track ก็3 contact นะครับ เดทนะครับก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ เสร็จใหม่ก็ให้ อา <coughs> จารย์ test เสียง ก็จะส่งนะครับ พิณบ้านท่าเรือ นะครับ ใครสนใจก็สอบถามมานะครับข้างซ้าย โป่งไฟฟ้าข้างซ้ายนะครับ1 contact 3 contact ไฟฟ้านะครับมีให้เลือกนะครับผมพิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ